จริงเหรอครับคำโบราณที่บอกว่าความรักมักทำให้คนตาบอดหรือเรานั่นแหละที่เลือกจะปิดหูปิดตาเชื่อในสิ่งที่อยากจะเชื่อเห็นในสิ่งที่อยากจะเห็นอย่าให้ความรักทำให้คุณกลายเป็นคนโง่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใน Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันแล้วมันตรงกับเพื่อนๆกี่ข้อลองตามเราไปเช็คพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย คุณกำลังถูกความรักบังตานะครับ มาเริ่มกันที่หนึ่งคนใกล้ตัวเริ่มเตือนถ้าคุณเริ่มได้ยินคนใกล้ตัวคนที่หวังดีกับคุณจริงๆพูดถึงเรื่องของคุณกับคนที่คบอยู่ในแง่ไม่ดีนะเช่นเห็นเขาไปกับผู้หญิงเห็นเธอคุยกับคนนั้นคนนี้ไม่ควรเชื่อไปซะหมดนะครับแต่ก็ไม่ควรปล่อยผ่านฟังหูไว้หูถ้าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอกนะครับถ้ามีคนเตือนแปลว่าคุณต้องเริ่มระวังและหาหลักฐานที่ชัดเจนเพื่อให้ดิ้นไม่หลุดยังไงล่ะครับ สอง เข้ากับครอบครัวของคุณไม่ได้เลือดย่อมข้นกว่าน้ำถ้าจำเป็นต้องเลือกอยากให้คุณเลือกครอบครัวมาก่อนนะครับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนไหนก็ตามจะหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ครอบครัวตัดกันก็ไม่ตายขายกันก็ไม่ขาดถ้าคนที่คุณคบอยู่ไม่เคารพคนที่บ้านของคุณเข้ากับครอบครัวของคุณไม่ได้เลยคุณก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเขามีข้อเสียอะไรเพราะคงไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากจะเห็นลูกไม่มีความสุขหรอกจริงไหมครับเพื่อนๆ สาม ให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าความรักของคุณต้องวนลูปอยู่กับคำว่าขอโทษให้อภัยทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ขอโทษให้อภัยแล้วก็ทำอีกแปลว่าคนที่คุณขอโทษไม่ได้รู้สึกผิดจริงๆและเขาอาจจะกำลังเห็นคุณเป็นแค่ของตายอย่าให้โอกาสกับคนที่ไม่สมควรได้รับมันเลยนะครับ สี่ ความรักทำให้ชีวิตตกต่ำยิ่งอยู่ไปยิ่งทะเลาะกันยิ่งนานวันยิ่งเหนื่อยใจอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตตกต่ำย่ำแย่พากันลงเหวร่วมแต่ทุกข์ไม่มีความสุขเลยถอยออกมาเถอะนะครับพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงคุณมาเพื่อทนกับอะไรแบบนี้อยู่กับคนที่รักมันก็ดีแต่ถ้ารักมันดีจริงๆจะไม่ทำให้ชีวิตมีแต่พังแต่พังนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆได้ฟังข้อมูลนี้แล้วควรรักอย่างมีสติแล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับเพื่อนๆด้วยความปรารถนาดีจาก Nakashima Mark Channel
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ